สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน อ่า เปรี้ยวกะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสำหรับอัน หนึ่งเลยวันเกิดนะคะจ้ะญาติพี่น้องอ่าพี่ป้าน้าอากะมาเฮ็ดสิ่งดีๆให้เปรี้ยวเด้อจ้ะเด้อ เหมือนเช่นเคยทุกๆปีปีนี้สิพิเศษแน่เฮ็ดหลายอย่างกว่าเก่าเด้อจ้ะเด้อแต่ก็มีความสุขหลายๆแค่ได้เบิ่งภาพเบิ่งอิหยังก็มีความสุขทางใจเด้อจ้ะเด้อแล้วเรื่องที่สองเลยเปรี้ยวต้องขอ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจเรื่องรับบริจาคของเพื่อนเด้อจ้ะเด้อ อันก็มีคนแม่บ้านสวีเดนหลายคนผู้หญิงไทยน่ะจ้ะก็แชร์แชร์เรื่องนี้ออกไปหลายหลายต่อหลายคนแล้วก็มีคำถามมากมายหลากหลาย เขามาเขียน เปียวก็พยายามตอบคำถามเพราะว่าช่วงนี้เปียวถึงบ่ค่อยมีเวลามาตอบคำถามเพื่อนๆใน เอ่อ YouTube เท่าใดแต่เปียวก็เข้าไปส่องให้ แล้วกด หัวโปให้ซำเดียวเปียวก็บ่ได้ไปเขียนจดหมายหน่อยถิ่มไว้เลยเพราะว่า เอ่อ ช่วงนี้อ่ะจ้ะมันเป็นช่วงที่แบบว่าอิหยังมากมายมันเกิดขึ้นกระทันหัน เปียวขอเว้าอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุผลเป็นหยังเปียวจึงออกมา เฮ็ด อัน ขอเงินช่วยเหลือให้เพื่อนคนนี้เด้อจ้ะเด้อ เพื่อนคนนี้เขามา เขามาอยู่นี่น่ะบอกตรง แล้วมันเป็นช่วงที่เกิด โรคเกิดอิหยังแล้วก็ มันเป็นปัญหาส่วนตัวอิหยังหลายอย่างที่บ่สามารถเปิดเผยได้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในครอบครัวจ้ะ แล้ว มันเกิดปัญหาขึ้นกับ สุขภาพของเขา เขาเนี่ยรู้สึกเจ็บ เจ็บเนี่ยปวดเนี่ยมามาตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนเพราะว่าเขาเก็บผลไม้ขายแล้วเขาเขาป่าเขาอิหยังเปียวก็คิดแค่ว่าเขาแอลแอลเคล็ดแอลส้นเปียวก็บ่ได้คิดอิหยัง เออเขาก็ช่วยเหลือขั้นพื้นฐานคือการนวดการอิหยังยืดเส้นยืดสายให้แล้วก็บอกบอกแนวทางว่าควรเฮ็ดจั่งใด แต่มันมันเป็นจุดพลิกแพลงแฮงน่ะคือตอนเดือนอ่า กันยาตุลาที่เราเจ็บแล้วบ่หายแล้วเราย่างบ่ได้จนเราต้องใช้ไม้เท้า แรกๆหมู่เราคิดว่าเรา คืออ่อนแอแท้เพิ่นบอกว่าบ่เขาบ่ได้อ่อนแอได้ยายแต่ว่ามันปวดลงขาแต่เพิ่นเป็นคนแบบว่าถ้าบ่บ่หนักอีหลีบ่อิหยังอีหลีเลาสิบ่บอกแล้วเลาเป็นคนบ่ค่อยคบไผเลาบ่ค่อยโพสต์เรื่องบ่ดีลงในเฟซเลาสิ โพสต์แต่เรื่องดีๆ แต่เลามีหยังเลาก็สิคุยกับเปรี้ยวจั่งซี้นะคล้ายๆกับว่าเปรี้ยวคือเพื่อนคนเดียวที่เลามีที่สนิทที่เลาสามารถกล้าเว้าอิหยังให้ฟัง แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่ก็ยังเริ่มรู้จักกันใหม่คือเปรี้ยวแนะนำนะจ๊ะเปรี้ยวอยากให้เลามีเพื่อนเพราะว่าเปรี้ยวเป็นคนเฮ็ดงานเปรี้ยวเป็นคนเฮ็ดงานแล้วเวลาเปรี้ยว เปรี้ยวมีเวลาส่วนตัวเปรี้ยวก็สิให้เวลาส่วนตัวกับสามีแล้วเปรี้ยวก็สิ ตอบข้อความเปรี้ยวก็สิเฮ็ดอิหยังของเปรี้ยวเรื่องส่วนตัวของเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวบ่อยากให้เลาท่าแต่เปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวก็มีโลกของเปรี้ยวแต่ว่าเรามีความสุขกับการที่สิแบบ อยากคุยอยากอิหยังกับเปรี้ยวเปรี้ยวก็เฮ็ดได้ตามที่หน้าที่เปรี้ยวเฮ็ดได้แต่เปรี้ยวก็อยากให้เลาลองมีเพื่อน เพื่อนๆรู้บ่มันยากกับการที่คน มาอยู่ต่างแดนแล้วมาหาเพื่อนที่ถูกเคมีกันนะจ๊ะแล้วเนี่ยเป็นคนที่ เฮ็ดงานเว้าตรงๆซะเลาเฮ็ดอาชีพเสริมสวยเนาะเลาเฮ็ดอาชีพเสริมสวยแล้วก็อยู่ในแล้วเป็นเว้าถึงเราก็เว้านะเลาเป็นถึงระดับ อ่า ว่าง่ายๆคือเป็นคล้ายๆกับว่าเว้าไปแล้วก็คือครูน่ะแหม คือครูแล้วก็เป็นทั้งเหมือนกับคนที่บ่ สอนสอนคนฝึกงานอีกเที่ยหนึ่งอะแล้วคือเลา หน้าที่การงานเลาดีน่ะเลาบ่จำเป็นต้องมาอยู่นี่จั่งซี้นะเว้าตรงๆแล้วมัน เงินเดือนเลาเลาก็อยู่ได้จั่งซี้น่ะแหม สามหมื่น สี่หมื่นต่อเดือนจั่งซี้นะเลาบ่มีความจำเป็นต้องมาอยู่นี่ เปียวก็เคยถามเลาว่าเป็นหยังเลาจั่งจั่งเลือกที่สิตัดสินใจอยู่นี่ คือพี่น้องรู้บ่ว่าคนนี่นะโชคชะตามันนำพาอีหลี โชคโชคชะตามันนำพาให้เลาได้มาเจอผู้ชายคนนี้ เปรี้ยวนั่นก็บอกบอกเลาเด้อว่าอย่าอย่าอยู่เถาะกลับซะแค่มาเรียนรู้ใจกันก็ไม่อิหยังอิหยังแล้วก็กลับซะ อันนี้เปรี้ยวก็บ่ได้อยากเว้าอิหยังมากมายแต่เปรี้ยวก็สิเว้าให้แบบเป็นอุทาหรณ์ให้ให้ให้คนหลายคนให้ได้ได้รู้เด้อจ้ะว่าการเรามาอยู่เมืองนอก มันบ่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด เอ่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะเป็นไปได้เลย เราต้องรู้จักเรียนรู้เรียนรู้ผู้ชายเรียนรู้ เรียนรู้สิ่งแวดล้อมระหว่างตัวเขาเรียนรู้ อันนี้เว้ารวมๆเด้อจ้ะบ่ได้เว้าเจาะจงหมายถึงผู้ใด แต่เปียวอยากมาอธิบายเหมือนกันเรื่องเพื่อนของเปียวเนี่ยเขาเขามีแค่เปียวคนเดียวจ้ะเขามีปรึกษาเปียวคนเดียวเปียวถึง ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดจั่งซี้แทนเขาน่ะจ้ะเฮ็ดแทนเขาบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเปียว เขาบ่ได้ต้องการนะจ๊ะเปียวขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขาบ่ได้ต้องการเพิ่นเป็นคนโทรมาให้เปียวยกเลิกเอาออกได้บ่เมื่อวานเปียวอยู่นำเขาในช่วงที่คนติดต่อมาคนไทยน่ะติดต่อมาหลายมาหาเลาป่วยอีหลีบ่อยากเห็นหน้าเลาเลาเป็นคนจั่งใดคือคนป่วยน่ะพี่น้องเอาเว้าซะ กับข้าวก็เฮ็ดบ่ไหวโทรมาให้เปียวไปเฮ็ดให้น่ะเปียวก็จ่มให้เลานำ อยากกินอิหยังก็อยากกินแผงพิสดาร ลางมื้อก็อยากกินลาบเลียดเปียวก็บ่กินอยู่แล้วเนาะอย่ากินแบบว่าสิบ่ให้กิน อยากกินของดิบคนที่บ่เคยกินน่ะแบบ เออคือยามันไปเฮ็ดให้ร่างกายมันเปลี่ยนไปน่ะจ้ะคือร่างกายเราขาดโปรตีนน่ะ จนคีโมก็ยังให้บ่ได้ตอนนี้จั่งซี้น่ะตอนนี้เปียวกำลังหาคนไปดูแลให้เพิ่นอยู่ แล้วคนไปดูแลน่ะแม่ใหญ่นี่เลาเป็นคนแบบว่า ถ้าเราคุยกับผู้ใดบ่สบายใจเลาสิบ่อยากคุย เจ้าเข้าใจความหมายของคำว่าเคมีคนบ่จ้ะ พี่น้องเข้าใจอยู่แม่นบ่เรามาอยู่เมืองนอก คนน่ะเคมีมันตรงกันยากต่างคนก็ต่างมาจากหลากหลาย บางคนน่ะถ้าถ้าไปคุยกับไผแล้วถ้าบ่ถูกตับบ่ถูกอิหยังกันจั่งซี้เขาก็บ่อยากคุยกัน มันก็เลยเป็นการยากสำหรับผู้หญิงคนนี้หลายอย่าง แล้วก็ เว้าก็เว้าพี่น้อง คนเราเวลาเขาถึงจุดจุดหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือเนาะเราก็อยากช่วยอยากอยากเข้าไปยื่นมือช่วยบ่ได้แม่นว่าต้องการอิหยัง บ่ได้ต้องการให้มันมีชื่อเสียงมีหน้ามีตามีหยังแต่มันถึงจุดจุดหนึ่งจ้ะพี่น้องที่มันต้องออกมาขอขอแบบนี้เพราะว่า เปรี้ยวก็เอาเงินส่วนตัวของตัวเองนี่จ้ะไปซื้อไปให้เพื่อนได้กินไปอิหยังเปรี้ยวเฮ็ดเอาเงินจากตัวเองกับแฟนเปรี้ยวเปรี้ยวบ่เคยเสียดายเพราะว่าเปรี้ยวอยากช่วยคนเปรี้ยวเฮ็ดแบบนี้มาตลอดชีวิตที่เปรี้ยวอยู่นี่มันเลยกลายเป็นความเคยชินจ้ะเปรี้ยวน่ะบ่เคยออกมาเว้าว่าอิหยังหรอกเพราะว่า คนเนี่ยนะเปรี้ยวเคยช่วยแม้กระทั่ง ไปขนของผู้หญิงออกมาจากบ้านผู้ชายเปรี้ยวเนี่ยถ้าเว้าก็เว้าซะพี่น้องเปรี้ยวน่ะชอบไปเสือกเรื่องของคนอื่นเปรี้ยวก็บ่รู้ว่าเป็นนำอิหยังบุญสารวาสนาเปรี้ยวสิได้พัวพันกับเรื่องครอบครัวของคนอื่นตลอดเวลา เอาล่ะต่อให้เจ้าของบ่มีสมัยแต่ก่อนเปรี้ยวทันได้เปิดร้านคือกัน เปรี้ยวก็ต้องไปยื่นมือไปช่วยเรื่องกระจุกกระจิกเรื่องไปปรึกษาปัญหาชีวิต ปรึกษาผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลาแต่เรื่องของเจ้าของเนี่ยคือเราต้องช่วยเหลือตัวเองก็จะเป็นแบบนี้ แล้วบัดนี้เปรี้ยวมาเห็นอิหยังหลายหลากหลายอย่างเปรี้ยวขอเว้ารวมๆเด้อจ้ะเด้อ มันมันเว้ามันบ่รู้สิสื่อสารออกมาจั่งใดแต่มันสื่อสารยากเรื่องแบบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ผู้หญิงบางคนน่ะมา เขาบ่ทะรู้ทันเกมผู้ชายดอกเขาบ่รู้ทันเลยว่าผู้ชายคนนี้สิมีฐานะดีบ่สิมีฐานะสามารถจุนเจือเราได้บ่ เอ่อ มันคือมันเป็นเรื่องที่แบบเว้ายากอะจ้ะ แล้วการที่เรามาอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อนี่เรื่องผู้หญิงไทยหลายคนเลยที่ที่เปรี้ยวเข้าไปสัมผัส ทุกปีที่ที่มาหาเปรี้ยวมาให้เปรี้ยวช่วยเหลือบางคนมาบ่มีงานทำ บางคนมาภาษาบ่เป็นแม้กระทั่งภาษาอังกฤษก็บ่เป็น ภาษาสวีเดนก็บ่เป็นสื่อสารหยังก็บ่เป็นเปรี้ยวถึงตั้งกลุ่มส่วนตัวขึ้นมาสอนภาษาขั้นพื้นฐานให้เพื่อนๆสอนฟรีน่ะจ้ะเปรี้ยวก็สอนเท่าที่เปรี้ยวเฮ็ดได้แล้วก็ให้ส่งการบ้านในช่วงที่เปรี้ยวว่างแต่เปรี้ยวเป็นคนบ่ค่อยว่างอะจ้ะงานเปรี้ยวมันหลายเปรี้ยวก็แบ่งแยกแบ่งอิหยังอยู่ เอ่อเปรี้ยวเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะหน้าที่เปรี้ยวมันหลาย แล้วก็ อิหยังอีกว่าติอาชีพสำคัญสองภาษาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สามการเรียนรู้คนคนนั้นเราต้องเรียนรู้ให้ชัดเจนว่าคนคนนี้มีอุปสรรคนิสัยจั่งใด เขาขี้เหนียวบ่มาอยู่เขาสามารถซื้อให้เรากินได้บ่ ความรักอะผู้ใดรักทุกคนแต่เราต้อง ใส่ตรงนี้คิดนิดนึงว่า เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้ไหม เราต้องคิดเพื่อหลายๆจ้ะเราอย่าคิดเหมือนอยู่ในโลกโลกแห่งความฝัน โลกมโนอะไรอย่างเงี้ยจนเกินไปเราต้องอยู่ในรากฐานของความเป็นจริง เพราะการที่สิมาอยู่นี่นะจ๊ะพี่น้องเราต้องศึกษาว่าสภาพภูมิอากาศแถบนั้นเป็นจั่งใด คนแถบนั้นเขาทำอาชีพอิหยังเขาเฮ็ดอิหยังเราต้องศึกษาให้ให้ ให้เยอะๆ เพราะว่าถ้าเรามาอยู่นี่แล้วมันบ่แม่นบ้านเราหนึ่งอาหารการกิน เราสิออกไปเก็บผักเก็บหญ้าคือบ้านเรามันบ่แม่นมันต้องใช้เงินทุกอย่าง ใช้เงินทุกอย่างซื้อกิน แล้วคนอยู่นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เขาสิซื้ออาหารบางครอบครัวอาทิตย์ละครั้งบางครอบครัวก็สิไปอาทิตย์อาทิตย์ละสองครั้ง คือเขาใช้เวลาไปเยียกับการทำงานหรือกับการพักผ่อนมากกว่าที่สิออกไปทุกวันทุกวันมันเสียมันเสียพลังงานมันเสียเวลามันเสียค่าใช้จ่าย หลากหลายคือแต่ละครอบครัวจ้ะการวางแผนชีวิตมันต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่เปียวเห็นเลยตั้งแต่เปียวมาสัมผัสประเทศนี้ตั้งแต่เปียวเป็นเป็นสาวส่ำน้อยเปียวตั้งแต่เปียวเห็นน่ะเนาะจ้ะเนาะ คนที่นี่สิเป็นอิหยังที่แบบว่าเก็บตัวสิอยู่ผู้เดียวสิบ่ค่อยไปขอความช่วยเหลือจากไผสิบ่ไปอิหยังแล้วก็สิมีคนที่แบบชอบเข้าสังคม มันสิมีหลากหลายจ้ะ แล้วการที่เราสิมาอยู่ ใช้ชีวิตอยู่คู่กับผู้ใด เราต้องศึกษาให้มั่นคงและให้ให้แน่นอนว่าคนคนเนี่ยอุปนิสัยเป็นจั่งใดอุปนิสัยนี่สำคัญมากที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ การอาหารการกินคือกัน คนไทยนี่สิมีอาหารการกินหนึ่งละปลาแดกปลาแดก อาหารเหม็นคาวพวกปลา คือมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วแบบบ้านช่องสิมีกลิ่นเหม็นแน่นอนนี่เรื่องจริง คือมันมีอิหยังละเอียดอ่อนมากกว่านั้นนะจ๊ะพี่น้องที่เปียวอยากเว้าอิหยังหลายกว่านี้อยู่แต่เปียวต้องไปคิดไปอิหยัง เพราะว่า มันอาจจะไปกระทบกับผู้ใดแล้วมันสิเฮ็ดให้รู้สึกแย่นะจ๊ะ แล้วการที่เราเจออิหยังที่แย่ในประเทศนี้ เราสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวเปียวสิมาบอกคลิปต่อไปนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ